มีหมู่คณะเพียงกลุ่มหนึ่ง ใช้ความพยายามอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะของกลุ่มเราคือกลุ่มอปพส องค์กรปกป้องพระพุทธศาสนาเพื่อสันติภาพ และภาคีเครือข่ายชาวพุทธไม่ว่าจะเป็น จากองค์กรพุทธบางองค์กรหรือคณะสงฆ์หรือพระสงฆ์บางรูปที่มาช่วยกัน นะครับ จึงทำให้ เราได้มีส่วนในการต่อต้านหยุดยั้งภัยร้ายแรงนี้ นะครับเปรียบเสมือนเชื้อมะเร็งร้าย ที่เข้ามานะครับกัดกินร่างกายของมนุษย์ แล้วเข้ามาอยู่ในระยะที่4แล้วกำลังใกล้จะปิดชีพเจ้าของร่างแล้ว แต่อปปสเราทำหน้าที่หยุดยั้งเชื้อมะเร็งร้ายนี้ไว้ หยุดยั้งเชื้อมะเร็งร้ายนี้ไว้ไม่ให้ลามไปกว่านี้ นะครับเพราะถ้าลามไปกว่านี้ เชื่อได้ 100% เลยว่าพ.ศ. 2575 ประเทศไทยเราทั้งประเทศจะกลายเป็นรัฐอิสลามไปเลย นะครับ เพราะฉะนั้นยังถือว่า พวกเรา แกนนำชาวพุทธ เรายังทำหน้าที่ปะทะไว้ ไม่ให้ลามไปกว่านี้ หรือถ้ามันจะทำมันต้องแอบทำ แอบทำ ขณะเดียวกันครับ สิ่งที่ผมเองทีมงานได้พาภาคประชาชนได้มามีส่วนร่วม บางคนก็ร่วมสนับสนุน นะครับปัจจัยแล้วแต่กำลัง แล้วแต่ความพอใจ แล้วแต่ความสามารถ เราได้นำพาทีมงานนะครับเข้าไปยื่นหน่วยงานต่างๆ บวกกับการค้นคว้าหาหลักฐานต่างๆรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆมา ร่วม6 ปี ส่งเรื่องไปยังหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบริหาร ฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายตุลาการ รวมแล้วตอนนี้นะครับ เมื่อวานวันนี้ได้คุยกับ พี่ที่ทำหน้าที่ด้านทำ ด้านด้วยร่างกฎหมายด้านเอกสาร ที่เป็นหนึ่งในแม่งานที่ช่วยผมอยู่ เป็นผู้เสียสละอยู่เบื้องหลัง มาตลอด เราทำเอกสารไปเนี่ย ยื่นไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปเนี่ย ร่วม100 ฉบับได้ ถามว่าได้ประโยชน์มหาศาลเลยฮะ ไล่ไปตั้งแต่พรรคการเมือง10 กว่าพรรค พรรคเพื่อไทย หรือแม้กระทั่งนายกอุ๊งอิ๊ง พรรครวมไทยสร้างชาติ พรรคประชาธิปัตย์ พรรคพลังประชารัฐ พรรคเสรีรวมไทย หรือแม้กระทั่งเอกสารหลักฐาน ถึง ท่านเสรีพิสุทธิ์ เอกสารสำคัญถึงแม่ทัพภาค 4ถึงรองแม่ทัพภาค 4เอกสารสำคัญต่างๆ สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นครับ แม้เราจะไม่ได้มีจำนวนคนมากมายที่ออกมาช่วยสู้ แม้เราจะไม่ได้มีปัจจัยมากมายที่จะ ไปซื้อสื่อหรือดึงดูดทำให้บุคคลสำคัญมาช่วยเราได้มากเท่าที่ควร แม้เราจะสู้อยู่ในภาวะที่ เสี่ยงที่สุด อันตรายที่สุด คนกลัวเรื่องภัยกบฏมุสลิมมากที่สุด ถึงขั้นที่เรียกว่าไม่กล้าพูดถึงไม่กล้าแตะต้อง แล้วบางส่วน มือไม่พายยังเอาเท้าลาน้ำด้วยซ้ำไปครับ นั่นคืออะไรฮะ บางส่วนถึงขั้นไม่กล้าแล้วยังบอกให้หลายๆภาคส่วนว่าอย่าไปยุ่งอย่าไปแตะ ด้วยซ้ำไป แต่ด้วยหัวใจที่ พวกเรา ด้วยหัวใจของผม ด้วยหัวใจของพวกเรา ที่เห็นความสำคัญของชาติบ้านเมือง เห็นความสำคัญของการต้องปกป้องคุ้มครองสถาบันชาติ ปกป้องคุ้มครองสถาบันพระพุทธศาสนา ปกป้องคุ้มครองสถาบันกษัตริย์ไทย ปกป้องคุ้มครองเผ่าพันธุ์คนไทยนี่แหละ มันมีความสำคัญมากกว่า การที่เราจะต้อง นิ่งเฉย ไม่สนใจ